สวัสดีค่ะวันนี้ นะครับมาดูงานอะไรที่เราจะส่งนะครับ อันนี้นะครับจะเป็นโครงบายศรีนะครับ จะเป็น โครงที่ตัดแล้วก็ห่อให้เรียบร้อยนะครับ เพราะว่าลูกค้าต้องการให้ห่อให้ ตรงนี้ก็จะเป็นกรวยจีบนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ส่วนของงานมาลัยนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ดอกทัดหูนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นอุบะทรงเครื่องนะครับ แล้วก็ตรงนี้ดอกข่าสำหรับ เสียบยอดเนาะ แล้วมาดูนะครับ อันนี้ช่อบายศรีนะครับ ในส่วนของช่อบายศรีก็จะเป็นช่อบายศรี ชั้นแรกนะครับ เป็นช่อบายศรีแม่15นะครับ เวลาประกอบก็จะประกอบมุมนี้นะครับ แล้วก็ส่วนที่อีกอันนึงก็จะเป็น ช่อบายศรีแม่11นะครับ นี่นะคะเป็นภาพรวมนะครับ ยังไงก็ฝากผลงานด้วยนะครับ